เ่มันจะมีดาเวนตัวที่มันเข้ามาใหม่ก็จะมีดาเวนอัคลินะครับแล้วก็ดาเลียสนะแล้วใครสาอิเวลีนนะครับแล้วก็เซลฟีนนะไม่รู้ครบยังเข้าใจตัวนี้ผมอยากเล่นก็มีดาเวนเนะี่ยแล้วก็ ผมลองเล่นหลายตาแล้วเล่นแปลกตลอดเลยเล่นยากยแต่ผมว่ามันก,ก็เล่นสนุกนะเดวเวนผมอัดแล้วไฟล์มันหายสกอร์คือตัวต้อมาอัดใหม่นะครับอักาะซับ a few moments later darwin what about darwin and darwin go to you are on the slopes <that's> of the lanes of swan welcome to wild rind I have the best ขัาท่านหนึ่งก่อนดีกว่านะเพราะว่ามันจะมันจะได้ไม่เสียมานานเยอะนะ <ion> เก็บขวาเราก็ได้ใช้ท่านหนึ่งเรื่อยๆเก็บสปินเนอร์ของเขาได้นะ <Smooth. S 2> ไม่ถึงว่า่าดึงไม่โดน the best job bottom turret is under attack this is for Draven shine กดบิดแคงได้แล้วพขาไม่มีตัวตีใจฝรบางเป็นปาบอลอดีตอาวุธอื้อหือ อยากให้เล่นตัวไหนต่อนะครับระหว่างดาเล่กับอากาลีนะเพราะว่ามันเท่ดาเล่ก็เท่นะนนแข้งมาคอยเลย

ชาวบ้านก่อนน้ำมีมานะอ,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 อยู่ไหนเนี่ยดังสู่อ่ะ ผมไม่ค oy, ่อผมไม่รู้สึเล่นเฉยๆนะกับดาวินเพราะว่ามันผมวามันเล่นง่ายอยู่นะกลับบ้านไปซื้อของแป๊บอันตีจะทั้งแบบไม่ไปนะ

อยูรักไทเลอร์อบอัลล์ตอนเก็บขวาเนี่ยมันเล่นสนุกพอป่ะยี่ห้อเล่นคอปนะ้ยทำม้วนป่าแทนนะ

ไอคิวให้มันว่าไอกาเนพุทดาเลียดดังเกือบตายเอามันนิดดาเลียดโอ้โหดาเลียดไปดาเลียดได้อยู่ดาเลียดายอาริาเบิร์นอะกาลิเนี่ยสุด

ตัดเนอร์ค pues ุณคุณอักลิสโอ้โหไม่ตายเอามันดีมาตะยี้ไม่ตายนี่โคตรง่เลยนะ โอ้ยเนาะใครเองซะเนาะเออทำไมได้อย่างงี้เอๆอันตีอันติเขานะไม่ใช่อันติเราเเเทำไมไมนมีสามตัวมัมามันมาัเพื่อมันมาร You slain, rampage. you have slain an enemy. Nick turret is under attack. Shut down, <coughs> you are on <coughs> Top turn Has spawned. Turret lost <coughs>

มาดิมาดิ TP อ่ะดาวเป็น TP เอ่ยนไปคิดดังสุโอ้ยมันสโลนสโลนอ่ะ ทางคี่ปัจจลท่ปัจจหลงทางปุหลงทาง,ง,ทางาดังตัวไม่ได้ดังไม่ั่นตามดิอนะค,คิวไปดิ ฉไม่พูดอะไรเพราะจริงจังครับบีบีีปีีปีีปีอีสปอร์ตตีปีสปอร์ต Pien, Let's admire me for a bit. This is two thousand years later. Cap. <laughs> <bad>. Alliance slain. Cap. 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 ให้มันได้นี้สิเพื่อนยอมสิบห้าคิวตัวเนี้ยเกมพิกเมเอาเดย์เด็เกมมันตีกระเว้นมนาะ แปลกครับแค่ตายนี่แค k หวะ Legendary enemy slain. Double kill. <c Risky> oh, no you are legendary. Ally slain. Ally slain. Oh. the Victory. ตอนนี้โหดมากตอนนี้เพื่อนเราเล่นดีมากเลยหน่อยแต่มาคเตอร์ยี่ยังไม่เท่าไหร่นะครับ MVP นะครับจางเลยนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด subscribe นะครับเพื่อเป็นใจในการทำคลิปนะครับก็ถ้าอยากให้เล่นตัวไหนก่อนนะครับระหว่างอากรีนะครับดาเลียนนะครับก็คอมเมนต์นะครับ Vậy